โมฟังกันตรึมบอกหนึ่งร้องทำนองสกาโมเดินอย่างงาเต้นสกาเนอเนอเนียงเนอเมื่อบองยิงยงยอดบัวงามนักร้องอินเตอร์เดอเดอเนียงเดอกกขาขาวยาวมันลงไปเดอเดอเนียงเดอกกขาขาว ยาวมันลงไป
ได้ฟังคน กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ในการจัดโครงการ ในวันนี้นะครับ แล้วก็ขอเรียนเชิญหัวหน้าส่วนราชการ
โมเต้นอาหารเพลงสกาแบบกันตรึมสิง
เชิญครับผมขอเรียนเชิญครับผม
ชอบแนวสตริงแนวสกาขอมาจัดให้สิงกันให้มัน
ซึ่งวันแรมหนึ่งค่ำเดือนแปดในปีนี้เป็นวันเริ่มตนจะทำความดีถือศีลถือธรรมไม่ดื่มสุรายาเมาหรือเล่นการพนันใดๆปฏิบัติตนรักษาศีลห้า เพื่อให้เกิดความสุขความเจริญ เพื่อสืบสานอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีทางพระพุทธเทศตำบลกังแอน สาม เพื่อทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาชนพ่อค้าและพุทธศาสนิกชนทุกหมู่เหล่า สี่ เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมประเพณี
ท่านรองนายกเทศมนตรี ประธานสภา รองประธานสภา สมาชิกสภาเทศบาล ปลัดเทศบาล ผู้อำนวยการโรงเรียนทุกโรงเรียนในพื้นที่ หัวหน้าส่วนราชการ หน่วยงานเอกชน ผู้ใหญ่บ้าน ผู้นำชุมชน ประธานคณะกรรมการชุมชน เหล่าประสงค์นิกร เหล่าพุทธศาสนิกชน เด็กนักเรียน เยาวชน และประชาชนตำบลกังแอนทุกท่าน ผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้รับเกียรติ เป็นประธานในการ จัดกิจกรรมโครงการประเพณีแห่เทียนเข้าพรรษา ซึ่งเป็นประเพณีที่สำคัญยิ่งทางพุทธศาสนาด้วยกันในวันแรมหนึ่งค่ำเดือนแปด ของทุกปีเป็นวันที่เริ่มเข้าสู่ประเพณีเข้าพรรษา และในปีนี้ ตรงกับวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ศาสนาพระภิกษุสงฆ์นั้น จำวัดจำพรรษาไม่ไปค้างแรมคืนสถานที่อื่นใดตลอดในช่วง สามเดือน เมื่อถึงประเพณีเข้าพรรษาเราพุทธศาสนิกชนคนไทย ก็จะได้ไปทำไปด้วยความเรียบร้อยบรรลุวัตถุประสงค์ และขอเปิดโครงการประเพณีแห่เทียนเข้าพรรษาประจำปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ บัดนี้ ขอบคุณครับ
ก็ครูนะเนาะ ครูอะไรนะ
มาเห็นตอนซื้อออกมาเป็นออก สวยใจ มันรู้ก็สิมันได้สา มันบ่อยากก็สิมันลวงตา ใส่โชว์กัน แดงละตาแดงตาตาแต่บ่อยากดอกตาอย่ามาหาใส่ใจหายามโยก อันยามโยกใหญ่ โยกใหญ่ระเบียดแต่เงียบฉันใจมันขัดในสวงพวงขาน้ำนองอยากได้เด้อยากไปนอนละในห้อง โอ้ยในห้องละเป็นแม่หลวงอ่อนอยากลวกเรืออ่อนตอนลมหน้าห้ามจนฝังในตา มักสาวใส่ยิน เด้อ โซ่ ส่งน้องมาเป็นประจำมาโมเจ้าเอาก็เดิมสั่งมาเป็นเดิมน้องจบเพียงรักทาง ความที่มากมาย ขอเสียงผู้สาวลูกติดดังๆกันเร็ว แม่เจ้าสิมีลูกติดแม่เจ้าก็ไม่ได้ผิดกระมูลได้เด้อ
จริงใจ
เฮ้ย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 
นะแห่เทียนพรรษานะครับของเทศบาลมีในส่วนของวัดเราจากชุมชนที่อยู่ใกล้เคียงนะครับในส่วนของชุมชนสัมพันธ์ นะครับก็ ทุกท่านในแต่ละชุมชนนะครับในแต่ละเขตในส่วนของในเขตเทศบาลและนอกเขตเทศบาลนะครับต่าง เดินทางพร้อมเพรียงกันร่วมอนุโมทนาบุญนะครับก็ชื่นชมในบุญที่ทุกท่านในช่วงนี้นะครับบุญในหลายงานนะครับในเขตเทศบาลในวัดต่างๆเป็นบุญประจำปีก่อนที่จะมีการเข้าอยู่จำพรรษาของ เดินทาง ให้ประกอบพิธีในเบื้องต้นนะครับพระพุทธเจ้าพระสงฆ์ที่ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะยังพันเต เอตัง ทีปะยุคัง สัปริวารัง เตมาสัง พุทธัสสะ ปูชนะถายะ อิมัสสะพันเต อะยัง เตมาสัง พุทธัสสะ ปูชนัตถายะ ทีปะ ยุคัสสะ ฐานัสสะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ขอพระสงฆ์จงโปรดรับ ทราบว่า ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ตลอดกาลและนานเทอญ
สาธุ
ครับในช่วงนี้ขออนุญาตเรียนเชิญนะครับได้ถวายซึ่งเป็นเทียนจำนำพรรษานะครับที่ได้จัดเตรียมมาในส่วนของปัจจัยเดี๋ยวเราถวายที่หลังครับถวายเฉพาะเทียนที่เป็นพร้อมกันครับเรียนเชิญทุกท่านสาธุครับสาธุ นะครับนำโดย และจะได้ขยับกลับนั่งที่เดิมนะครับขออนุโมทนาและขอบคุณ นะครับทุกท่านที่ได้เป็นตัวแทนในการน้อมถวายแถวที่สองขยับนะครับสาธุ ครบนะครับเดี๋ยวหลวงพ่อแถวหน้าเมตตา นะครับถวายต่อรูปด้านหลัง อยากให้อยู่จำพรรษาทั้งหมดในนวัดสุวรรณวิจิตรนะ ร่วมบันทึกภาพ พัฒนาบุญนะครับ และเรียนเชิญนะครับที่เก้าอี้ตามเดิมนะครับเราถวาย ในส่วนของ